Vlog ที่ 2 ของผมนะครับ ร้านสหายสายเนื้อ อยู่ข้างโรงเรียนนารีวุฒิบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ เปิด 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครึ่งครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้าร้านกันหน่อย วันนี้ผมมาก็บ่าย 2 ครึ่งนะครับอันนี้หม้อที่เขาใช้ตุ๋นเนื้อนะครับ เมนูต่างๆนะครับ เริ่มต้นที่ 50 นะครับ ผัดกะเพรา 50 ลวกจิ้ม 100 หม้อไฟ 160 อันนี้พี่เขากำลังผัดกะเพราให้ผมกินอยู่นะครับ โอ้โห ฉุนจามกันสนุกเลยครับ หน้าตาผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราเนื้อน่องลายบวกเนื้อเปื่อยนะครับ ผมสั่งสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะครับ บอกพี่เขาได้นะครับ เพราะรสชาติจัดจัดมากครับ อร่อยมากครับ ต่อไปตามด้วยเกาเหลาเนื้อรวมนะครับ ซุปเข้มข้นนะครับ ไม่เค็มจนเกินไป ผมมาก้นหม้อแล้วก็เลยอาจจะมีติดเค็มนิดนึง แต่พี่เขาแจ้งมาแล้วว่าพอดีน้ำมันเหลือน้อยแล้วนะครับ ลวกจิ้มนะครับ เมนูเด็ดเมนูสุดท้ายนะครับ ผมชอบมาก ลวกจิ้มของเขาเนี่ย เนื้อไม่เหม็นคาวเลยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนี่ย ก็คือไม่หวานเลย เค็มกับเปรี้ยวดีมากเลยครับผม ขอบคุณครับ